วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เปิดใจกับบอสโจกับหลายเหตุการณ์ เราจะมาดูกันว่าพี่น้อง FC ทั้งหลายพูดถึงว่าอย่างไรบ้าง โดยเริ่มต้นที่ท่านแรกกล่าวว่า บอสบิ๊กคืออัจฉริยะคิดเร็วทำเร็วให้ความเสมอภาคเท่าเทียมคนเท่ากัน และไม่คิดเล็กคิดน้อย หรือเอาแต่ได้ จริงถูกต้องที่สุด บิ๊กดูแลคนแค่ สามสิบ กว่าคนปัญหามันก็มีแต่ไม่เยอะเหมือนหมอลำวงใหญ่ ที่ต้องดูแล สามร้อย กว่าชีวิต ถ้าเทียบกัน ก็สิบเท่าเลยมันก็ต้องมีปัญหาเยอะกว่าอยู่แล้ว คนละปัญหาหนึ่งคนหนึ่งปัญหา สามร้อย คนกับสามร้อยปัญหาแล้วพี่น้องเอ่ย ถูกต้องครับบอสบิ๊กเก่งเป็นคนดีฉลาดให้ใจกับทุกคน พี่ๆในวงการรักและเคารพความสามารถบิ๊กมากครับ คอมเมนต์ที่สองกล่าวว่า บอสบิ๊กเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนผู้ใหญ่รุ่นพี่จึงรักให้ความเมตตาทั้งบอสโนตบอสโจแบดบอยบอสเฟรมต่างก็เป็นบอสรุ่นพี่ที่มีน้ำใจอบอุ้ม ซึ่งกันและกันรัก และเกื้อหนุนกันอย่างนี้ไปตลอดนะคะรักทั้งห้าบอสเลย คอมเมนต์ที่สามกล่าวว่า น้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ใช่เก่งอย่างเดียวค่ะทั้งเป็นคนขยันเป็นคนดีและน่ารัก ชอบน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นคนที่จิตใจงดงามไม่ว่าจะอยู่ใกล้ใครหรืออยู่ที่ไหน ก็มีแต่คนรักค่ะและเป็นคนให้โอกาสคนที่ยากจนแย่ๆคนไหนที่อยู่กับน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านยิน จะดีทุกคนและก็มีเงินมีทองใช้ทุกคนเขาจะสอนให้รู้จักบุญคุณคนด้วยค่ะน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ป้าติดตามน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตั้งแต่ตอนน้องยังเด็กๆที่อยู่ฟินแลนด์ค่ะ คอมเมนต์ที่สี่กล่าวว่า บักโจยังห่วงน้องๆหนูๆอยู่น้ำชมเชยเป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่นดูแลน้องๆไม่ทิ้งกันให้กำลังใจกัน คอมเมนต์ที่ห้ากล่าวว่า เก่งมากๆบอสโจบอสบิ๊กขอให้รวยๆๆๆ สิบจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ล้านล้านทั้งคู่ผู้บริการคนเก่งมากๆคอมเมนต์ที่หกกล่าวว่า สุดยอดเลยคุณบิ๊กเข้มแข็งอดทนฟ้าใสแล้วขอให้เจริญรุ่งเรืองรวยๆ หนึ่งพัน ล้าน ค่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า บอสบิ๊กเป็นผู้บริหารที่อายุน้อยเด็กหนุ่มไฟแรงทั้งหล่อทั้งเก่งขยันคิดเร็วและลงมือทำเลยปังมากสุดยอดมากค่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ให้อีหลาสวยน่ารักแบบนี้แบบที่ติดตัวอีหลามาแต่กำเนิดอดีแล้ว อย่าเสริมเติมแต่งอะไร ให้อีหลาเลยเบื้องบนเขาปั้นแต่งให้อีหลาแล้ว คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ขอร้องนะคะอย่าทำอะไรไม่ว่าจะเป็นดั้งจมูก หรือมือเพราะฟ้าส่งมาแบบของน้องคนที่ทำทุกคนแม่ไม่เห็นจะสวยแบบเดียวกันหมดอุ๋งอิ๋งพิเศษ ในตัวมีคุณค่ามากๆอายำแล้ว ถ้าเปลี่ยนทุกอย่างจะเปลี่ยนไปด้วยแม่ขอร้องจริงๆค่ะ บวกหนึ่งเห็นด้วยครับน้องดู ดีอยู่แล้วครับเห็นด้วยค่ะไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแบบนี้แหละดีแล้วสวยแบบบ้านๆคอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ติดตามน้องบิ๊กตั้งแต่ตำบักแตงครกแตกตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์และจะติดตามน้องบิ๊กตลอดไปค่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า กำลังให้พ่อพ่อพ่อสองท่านเก่ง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 สุดยอดปังปังปังตลอดไปจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า พ่อโจหล่อที่ใจมองคนในแง่ดีเสมอต้นเสมอปลายส่วนผู้ใหญ่ฟินแลนด์ก็ถือว่าเป็นคนมากความสามารถบริหารงานได้เก่งดีเยี่ยมครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า บิ๊กควรพูดให้น้อยที่สุดแต่ทำให้ได้มากที่สุดรวยๆเฮงๆถ้าอายุบิ๊กยี่สิบห้า ต้องไปทำบุญถวายสังฆทานที่วัดด้วยนะจะได้แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่อันตรายถึงชีวิตได้ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ซองเฮเคียวบ้านแพงมาแล้ว บอสโจอีลาถึกลิงหอมแก้มพร้อมเด้อจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เราเองก็ชื่นชมบอสบิ๊กน่าเก่งมากอายุยังน้อยแต่สมองคิดงานเก่งมากเหมือนบอสโจเลยกล้าทำกล้าเสี่ยง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ปีหน้าจมูกต้องทำแล้วกับสงสารน้องเวลาโดนคนอื่นบูลลี่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างไม่ว่าใครอยากสวยอยากหล่อขึ้นทุกคนยิ่งอยู่วงการบันเทิงยิ่งต้องทำบอส อยากให้ลูกสาวสวยขึ้นฝากถึง เอฟ ซี บางคนอย่าไปเผือกเรื่องของเขาไปห้ามลูกหลานพวกคุณเถอะ อย่าไปยากนำเขานั้นมันก็น่าเขาเขาจะทำหรือไม่ทำก็ปล่อยเป็นเรื่องภายในเขาคือยากนำเขาแท้ อย่าอย่าแบบนี้ดีแล้วสวยๆไม่เห็นจะดัง เคยเห็นตัวจริงน้องยังเขาสวยน่ารักมาก ออกเงินให้ด้วยไหมครับ น้องสวยธรรมชาติดีอยู่ แล้วไม่ต้องทำให้เจ็บตัว รักชอบน้องแบบบ้านๆครับ เราหมดสัญญากันนำรอบนี้สปอนเซอร์เข้าอีกแน่ขอแค่น้องเอ่ยปาก อยากทำแค่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาใจเย็นๆค่ะ บอกตัวเองเธออย่าแนะนำคนอื่นนะ แนะนำยังไงไม่ฟังเหรอบอสโจเป็นคนพูดเองปึกจริงๆคอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า พ่อโจแบ่งตั้งให้น้องด้วยจ้าอยากให้พ่อโจงัดดั้งน้องสักหน่อยน้องจะได้สวย ไม่ต้องแต่งเลยฝากซอนุชด้วยนะคะน้องอายุสิบแปดแล้ว จ้างัดดั้งให้น้องหน่อยสงสารน้อง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า บอสบิ๊กเป็นคนเก่ง ทั้งสติปัญญาวุฒิภาวะด้านอารมณ์สุดยอด ศักยภาพของเขาที่ไม่ธรรมดานี้จะติดตัวบอสไปตลอดชีวิตเลยค่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ทำไมต้องสงสารน้องพูดตลอดว่า ไม่อยากทำถ้าน้องอยากทำเดี๋ยวน้องบอกเองแต่งเก่งแท้หัวโยย ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ